ซุ้มอาหารเช้านะ ฟรีอาหารเช้ามีข้าวต้ม แล้วก็กาแฟ แล้วก็ขนมปังปิ้ง นี่ก็จัดซะหน่อยฮะ บรรยากาศโดยรอบครับ โคโค่ทรีรีสอร์ทครับ ที่พักระดับ 5 ดาว สวัสดีครับตอนเช้า ใครที่ได้แวะผ่านมาเที่ยวทางประจวบทางอำเภอทับสะแกนะครับ ก็ แนะนำเลยก็คือ ถ้าต้องพักแรมพักค้างคืนเงี้ย ก็ขอแนะนำโคโค่ทรีรีสอร์ทนะครับ นี่นั่นระดับ 4.5 ดาวนะครับอันนี้ก็ จองผ่าน Agoda ได้นะครับ จองผ่าน Agoda ได้ นี่ ตื่นเช้าล้างหน้า ก็มากิน มีกาแฟมีอาหารเช้าให้นะครับ พอถ้าตื่นตอนเช้าแล้วมี ครัวเขาเปิด6โมงถึง9โมง มีกาแฟมีอาหารเช้า มีขนมปังปิ้งให้ครับ สุดสุดไปเลย กาแฟดำครับ ขนมปังปิ้ง ข้าวต้ม